สวัสดีค่ะ พบกับรายการมาดามมาชิมซิ วันนี้เราจะพามาชมวิธีการทำมะม่วงกวนสูตรเด็ด เคล็ดไม่ลับใครๆก็ทำได้ พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ มะม่วงกวน 1. มะม่วงน้ำดอกไม้สุก 5 กิโล 2. มะม่วงดิบรสเปรี้ยว ครึ่งลูก 3. เกลือ 1 ช้อนชาวิธีทำ นำมะม่วงน้ำดอกไม้สุกงอม สังเกตได้จากผิวของมะม่วงเริ่มเหี่ยว แล้วมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำมีดมาผ่าครึ่งให้ติดกับเม็ด แล้วเราจะได้เนื้อของมะม่วงทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนด้านข้างก็ลอกเปลือกมะม่วงออก แล้วก็ฝานเนื้อออกได้เลยค่ะและมะม่วงที่ผ่าครึ่งแล้ว เรานำช้อนมาควักเนื้อมะม่วง หรือขูดเอาแต่เนื้อออก วิธีนี้จะทำให้เราได้เนื้อมะม่วงที่เยอะและประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำเนื้อมะม่วงที่เราขูดออก มาปั่นรวมกับเนื้อมะม่วงที่เราสับไว้ครึ่งลูกที่เตรียมไว้ค่ะ เมื่อปั่นมะม่วงเข้ากันดีแล้วก็จะนำมาเทลงใส่ภาชนะกวน โดยใช้ไฟกลาง และต้องคนอยู่ตลอดนะคะ เพราะถ้าไม่คนจะทำให้ไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะ วิธีสังเกตคือ เนื้อมะม่วงเริ่มเดือดให้นำเกลือ1ช้อนชาที่เตรียมไว้ใส่ลงไป และคนต่ออีก5นาที ให้สังเกตว่าได้ที่แล้ว เนื้อมะม่วงจะเดือดปุดๆแบบนี้เลยค่ะ พอคนได้ที่แล้วปิดเตาพักทิ้งไว้ให้เย็นลง วันนี้เราจะใช้พิมพ์กลมไซส์ขนาดตามชอบค่ะ วิธีนี้สำหรับมือใหม่คนที่ยังกะขนาดตอนเกลี่ยไม่เท่ากันค่ะ ถ้าใครทำบ่อยกะขนาดได้แล้วก็ไม่ต้องใช้พิมพ์ได้เลยค่ะ เกลี่ยทามะม่วงให้มีความหนาพอประมาณ ไม่บางจนเกินไป เพราะถ้านำไปตากแดดมะม่วงจะแห้งและบางลงไปอีกค่ะ เมื่อเราทามะม่วงเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปตากแดด1วันเต็มค่ะ เราจะใช้ถุงพลาสติกตัดเป็นวงกลมตามภาชนะที่เราจะตาก เพราะเวลามะม่วงกวนของเราแห้ง จะแกะง่ายและขึ้นเงาอีกด้วยค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะนำมาแกะแล้วพับครึ่ง และทำเป็นมุมสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ค่ะ จัดใส่แพ็กเกจของเราอย่างสวยงาม กล่องนี้ราคาอยู่ที่ 50 บาทค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆ เนื้อหนึบอร่อย อย่าบอกใครเชียวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปต่อไปของพวกเราได้ที่ รายการมาดามมาชิมซิ ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ